สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ให้มาดูสวนนะคะ นี่เราอยู่สวนมังคุดนะคะ เห็นไหมคะ อยากให้ดูว่ายังไม่เฉลยนะว่าสวนไหน <laughs> โอ้ยบุรุมเริ่มเฉลยแล้วนะคะ อันนี้สวนเจ๊น้องนะคะ ให้ดูนะคะ ว้าว เยอะไหมคะ นู่นไหมข้างล่างก็มี เจ๊เจ๊เจ๊น้องยกขึ้นอีก ยกขึ้นอีก เห็นไหมคะ ให้ดูให้แพนดูเห็นไหมโอ้โหเห็นไหมนะคะลูกนะโอ้ยบัดที่นี่เด้อ แล้วเขาก็หลายลูกมากเลยนะคะ อันนี้นะคะ เราอยู่สวนเจ๊น้องนะคะ เนี่ยนะคะ โอ้ยบึมบึมบึมดูนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ขนาดข้างล่างนะนี่นี่ ข้างล่างนะเนี่ย นี่นะคะโอ้ยงามมากเลยนะคะ นี่สวยนะ เขาหลายรุ่นมากเลยแบบอร่างฉางนะคะ เนี่ย เขาหลายรุ่นมาก ฮะ ไม่ต้องยกใช่ไหมอันไอ้ไอ้เงาะก็มีนะ ให้ดูให้ดูอันอันนี้ไม่ต้องยกนะคะ รุ่นนี้ไปใกล้ๆอ่ะโหเจ๊เจ๊เจ๊สวยอ่ะ นี่ โหสวยมากเลยอ่ะ อ่า ให้ดูลูกแฝดเอ้ยไม่ใช่ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวเขาเสมอมากเลยนะคะ เจ๊น้องก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะนี่ค่ะนี่เห็นไหม โอ้ยงาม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 แงะ อืม
สามลูกสามรวมสาม
โอ้ยเนี่ย อันเนี้ย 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 อันเนี้ยโอ้ยภาพนี้ต้องขยาย แฝดก็มานะคะ นี่นะคะ แฝดสามนะคะ แฝดสามนะคะ แฝดสามอุ้ยแฝดสามเยอะนะ แต่เขาลูกเขาเสมอนะ อันนี้ นี่ไหม นี่นะคะ วันนี้เราตะลุย ตะลุยสวนมังคุดของเจ๊เขานะคะ อยากจะบอกว่ามันหลายรุ่นมากเลยอะหลายรุ่นมาก นี่เห็นไหม ยังงามเลย เจ๊แบ่งปันได้เลยนะ
เนี่ยอันเนี้ย เออใช้ของ เจ พี ตั้งแต่ ตอน
สะสมอาหาร
เริ่มสะสมอาหาร แล้วทีนี้ เราก็ ไม่ได้ปล่อยน้ำคืออดน้ำ
อืม อดน้ำเขานะคะ
น้ำเอออดน้ำเขาแล้วมา พอเริ่มเห็นดอกเขาเราก็ต้องรีบปล่อยน้ำเพราะว่าถ้าเราไม่ปล่อยน้ำกลัวดอกเขาจะออกเยอะเยอะมาก
อ๋อ
ขนาดนี้
นี่ยังเยอะเลยนี่เห็นไหม
อืมดูดูพื้นนี่ดูพื้นนี่
นี่เห็นไหม นี่
นี่ขนาดเขาสลัดแล้วนะมันเยอะมากเลย
มันเยอะมาก ให้ให้ดูพื้นนะคะ
อ่าดูพื้น
นี่นี่จากที่ว่าเขาสลัดไปแล้วนะ นี่
สวย
เขาสลัดไปแล้วนะ นี่ถ้าไม่สลัดเนี่ย
แน่นแน่นเลย
แน่นนะแน่นยิ่งกว่านี้อีกนะคะ เห็นไหมคะ อ่า นี่นะคะ โอ้ย มันเห็นบ่ล่ะนี่ เออ
ต่ำๆเนี่ย
อ่ะ ต้องเอาต่ำๆนะ เพราะว่าเขาจะได้เห็นนะ พอแพนไปข้างบนไม่ไม่เห็น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะ เราก็ลง เนี่ยขนาดเขาสลัดนะ แต่ว่าขนาดสลัดก็ยังโดด ยังดกอยู่นะคะ ตรงนี้
อันอันนี้รุ่นแรก
อันนี้รุ่นแรกรุ่นสอง
สอง อันนี้รุ่นที่สาม
นี่รุ่นที่สามนะคะ คือต้นหนึ่งเนี่ยค่ะ อ่าจะมีสี่รุ่นนะคะ ตรงนี้ อ่า ก็เก็บกันกี่เดือนละเนี่ย ถ้าเก็บแล้วมันจะเก็บไล่ๆเลยนะ อืมสวนเจ๊เขาเคยเก็บได้ถึงสี่เดือนนะคะ เก็บมังคุดถึงสี่เดือนติดต่อกันเลยนะคะ เพราะว่าพอรุ่นหนึ่งเก็บแล้วแบบเก็บเสร็จเก็บรุ่นหนึ่งเสร็จรุ่นสองก็เสร็จแล้ว อย่างเงี้ย ก็เก็บได้ทั้งเดือนนะทั้งสี่เดือนเลยนะคะ ตรงนี้ ต้นหนึ่งก็จะประมาณสี่รุ่นนะคะ ค่ะ โอ้ยปลื้มใช่โอ้ยนอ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 ให้มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะต้น อันนี้เขาเรียกว่าไฟเลี้ยวนะ ไฟเลี้ยว
แล้วเงาะ
แล้วนี่ก็เงาะเห็นไหม
ขึ้นลูกดีมากเลย
เงาะ ขึ้นเลย
เงาะออกลูกเป็นมังคุดมังคุดก็ออกลูกเป็นเงาะนู่นข้างบนนู่น
นี่นะคะคือคือเขาอยู่ติดกันนะคะ
มังคุดเข้าไปออกลูกในมังเออเงาะ
เขาอยู่ติดกันนะ อันนี้นะคะ เนี่ยก็เขาจะมีหลายรุ่นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้รุ่นสอง อันนี้รุ่นที่สาม นะคะ อันนี้รุ่นที่หนึ่ง <laughs> เขาหลายรุ่นนะ เออเนี่ยค่ะ ถ้าซูมเข้าไปคือแบบข้างในอ่ะเยอะมากเลยนะคะ ตรงนี้โอ้ยงาม
นี่ก็ตาม
อ๋อ เนี่ยเห็นไหมนี่ โอ้เขาหลายรุ่นมากเลยนะ
ตอนกลางวันนั้นดวงตะวันหายไป
ข้างล่างก็มีข้างบนก็มีเห็นไหม ยังเป็นดอกสีสวยๆอยู่เลยนะคะ อันนี้คือรุ่นสามรุ่นสี่แล้วนะคะ
สดใส
<coughs> โอ้งามงาม อันนี้ก็ เป็นต้นเงาะ นะนี่นี่อีกต้นหนึ่ง ยอดก็ออกดอกก็มารุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามมาหมดนะคะ อันนี้คือรุ่นหนึ่งของเขา
อันนี้อันนี้มีแถม
มีแถมอีกมีแถมอีกอ่ะเห็นไหมยอดอ่อนก็แตกนะคะ คือเธอทำหน้าที่หลายอย่างนะคะ รุ่นอันนี้รุ่นหนึ่งนะ รุ่นหนึ่ง โอ้เห็นไหม เพียบเลยนะคะ ดอกก็มารุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามมีหมดเลยนะคะ เอออ่า อ่ามาต้นนี้เห็นไหมคะโอ้ย นี่ขนาดสลัดดอกนี่นี่นี่อันนี้รุ่นหนึ่งรุ่นสองนะคะ มากันเพียบเลยค่ะมากันตรึมเลยนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยลูก เดี๋ยวแนวมาอุ้ยงามเนี่ย อือหือ อุ้ยนี่เห็นไหมสวยไหมคะผิวสวยไหมคะ ไม่ได้ไม่ไม่ได้ดูแบบ อย่างนี้นะเราถ่ายเป็นวิดีโอเลยนะคะเห็นไหมคะผิวก็สวยนะคะเนี่ยค่ะ อ่ะเจ๊ ไว้นี่อาจารย์แนว นี่นะคะ มันไม่ได้มีมันไม่ได้มีแค่นี้อันนี้คือรุ่นแรกนะคะอ่าเนี่ยค่ะ รุ่นสองรุ่นสามมีหมดนะคะตรงนี้ งามอย่างงามเลย นี่อย่างงาม
อ้อนวอนเธอ
ผิวเห็นไหม
จะยังเสียเธอไปไหม
ส่วนมากเขาจะชอบแบบนี้ เขาจะชอบโทนแบบนี้กัน
ฉันคงไม่มีทาง
แบบลูกใครลูกมันแบบนี้นะคะ ก็จะได้ลูกใหญ่ๆนะคะ เนี่ย เนี่ยผิวเขาเกลี้ยงนะปูเป้ไม่ได้ซูมว่าอ่าไอ้นี่นะทำเป็นวิดีโอให้ดูเลยนะคะ ตรงนี้ก็นี่คือผลิตผลของผลิตภัณฑ์นะคะ อันนี้เราอยู่ที่สวนสตอนะคะสวนเจ๊น้องเขานะ
หากเราไม่มีวันนั้นไม่เจอกันไม่เคยรู้จัก ฉันจะรักใครได้อย่างเธอไหม หากเธอยังอยู่กับฉันไม่อำลากันไปแสนไกล จะเป็นอย่างไรต่อไปไม่รู้